นี่กาป่าค่ะโอ้ปูกะปูเพิลอรนี่ขี้เล็กเออเล็กกินแซบเลยมีผู้ว่าเล่นป่ะจะโค่นไปซ่อนนี่นะสี่ค่นพิลเลอร์แดพิลเลอร์แดงสามสี่เออเยมูตงอ่ะอ๋ออันนี้นะพิลเลอร์ชุดเจ้าเอิญพิลเลอร์นี่นะสวิงบ่นี่นะ อานัวอ่ะเออประชาตรีเขาเออนัวก็เออเอออ่นัวอ่ะงะอ่านน่ะเนี่ยอานัวฮาเอิดสวิงสวิงโอ้คักร์เนาะดำดำมานน่เนาะขออนุญาตบ่ายบ้างเด้เด้อนี่ป้ามาเอออวัยมาเห็ดขันเงี้ยเอาหน่อยบะช้อนนี่เอลยช้อนน่ะจับลงไปเลยบ่เออตาหน้าบะช้อนนนี่กาป่าค่ะโอ้จับถูไปเลยไล่ได้อันมักได้สวิงแบบนี้เลยโอ้ เอาเป็นแนนเป็นวิธีหากินแบบบรรดาที่ว่าเคยเห็นนะมามาอยู่นี่เห็นเห็นอยู่บ้านนี่เธอว่าสวีงนี่แป๊กมุ้งเขาจะเอาเห็ดแบบขัดเงี้ยวเลยช้อนแบบว่าเขาช้อนขัดเงียวไปเลยนะไก่บอกไปนี่นะเด้อแปละน่ะฮะไปเข้มหวยโอ้ยไม่เห็นไปหวยหวยตัวนี้บอกหวยตัวเดินหน้านี่บอไปอยู่ไกลนี่ เวลาการตอนทิ้งๆก็บบายคือพอดีเหมาะสำหรับการไปหาอยู่หากินของสาบานหากินแรงเนาะเออหากินแรงเนี่ยสองสองสองคนก็นไปก่อนเลยเต้ประเดะกินกว้วยน้ำเต่โอ้ะน่ะกแหออาตา้ัวจา้าเต้กินเนาะอ๋อ เออซ้อนอยู่หยแต่ชอนอยู่หน้าเน่เนาะออนี่ก็ห้อยอ่นน้อยออยอะอยู่พุอ่นนะอขน้องน้อยเพะน้อย่นอไน้ออน้น่ะนหอยนการน้องน้อยเพะ่น้อ้ยอ่อยู่พน่นออ้อ่นนนอ้น้อยออ จู้ดจูน x ưa x ưa, ón, ึงกับเซลเซียลอยู่พวกนั้นพวกซ้อนอันไหนอันนี้จะเป็นหนองป่าที่เขาเจ้าเลี้ยงนั่นเลยอันจูอันน้องน้อยเพิ่นนะซ้อนอยู่ด้วอหน้าหน้านี่ก็น้ำนี่ก็ไหลตลอดเลยมีน้ำมีน้ำไหลเหมาะสำหรับการเฮ็ดหน้าแท้งนะเชลอาวุธอันนี้ยิงป่าเบิ้กเบิ้กเชลเชลลุกมันอันนี้อ๋อเอาไม้อะเฮ็ดเอาเราเลยเราเลยเอ็ดเนาะไม่ดีด้วยเลยปันเดอร์ละฮะ เคยมาเคยมาหาป่ามาแต่ซ้อนละว่าเนาะเบิ้นเบิ้นเบิ้นไอ้ไอ้ไม่นักระปูนี่ล่ะอ๋อกระปูกระปูเพิ่งเล่นนี่ขี้เล็กเออเล็กเก็นแทบเนียทุเจ้าก็เอินกับทุเจ้าก็เอินี้เล็กคือกันบ่เฮกเอ้อเฮกะมาเฮด่ามากระปูกระปูเรื่อกระมาเออกระปูกระหวยกระปูกระหวยี้เล็กอันนี้เด้่เพิ่งเล่นนี่ ันนี้ปลาโอ้น่าชปากับพอด้ยมกเนาะปลาพอดีพอด้กินแรงเออพอดีช่องช้ำคดจะกปลามีคนหลายอุดตัเล็ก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 เด็กล็กเลอกเล็กเลเล็กเล็กเล็กเเล็กเเลกเลเกเลเเล็กหล็เเลเเอเรเนเเกเเเ็กเล็กเล็เาเ อันนี้แกเดียกมัสวีงนี่ซ่อนอยู่น้ำเลิกได้สบายเลยสบายจับปนีกช้เลิกน้ำเลิกก็บทักลงไปเลยนอเลยสบายน้ำเลิกเลยสบายจับปนีกช้อนเออเนี่ยาสวิงนุ่นนี่โบนาอสวิงนุ่น ยามาเมาแล้วกันยามาเมาแล้วกันยืนดูตะฟ้าครับซ้อนไปเลยช้อนกินเหล้าอ๋อโยนี่ไงช้อนได้เลยต้นเหล้าแค่นแฉ่บจุ๊บไปนี่ขอบใจขอบใจบัณชวนอ๋าต้องบิ้งนี่ต้มเหล้าต้มเหล้านี่กินเบิ้งอันนี้ต้มเหล้าอ่ะเรื่อยเฉ็บกินบึ้งอันนี้ต้มเอกเลยนี่เนาะเหล้ามอน้อยฮะอันนี้แล้วแล้วนี่นะ่มอมนื้อไหมกินกินเบิ้งน้นไหมเหล้าเนาะกินเบิ้งเฉ็บมือเห็ดน้ำเห็ด เราเค็มเอต้มเองต้มเองเลยโอ้โหเซฟเซฟเนาะเฮ็ดเอันนี้โอ้ยมีจอกนะมีอันนั้นไมีจอกตึงเลยเนี่ยกินตั้งแต่ไหนเดียวามันก็เป็นขี้เงินมันก็เป็นขี้เงินเลยกินเนืเดียวกินเนืเดียวเฮ็ดเราอันนี้เราพี่น้องเขาเขาบรูเขาต้มเองอต้มเอง อันนี้แก้วนะคะ50เด็กขันนันขายนี่กั50หอูมาขายกินชิ้ชิชับนี้นะ50,000แก้วนี่กบ50หุ่งหุ่งลองหุองตมเราหุ้เนี่ยหุลาเทิง่อเนี่ยหุองหุ่องตบเราตบเราโอ้หนลายเนเหจจจเจ๊ มีในอะไรเม่นน้ำเอนันอันนี้น่ะเป็นเป็นขาเอินว่าข้าวสารที่ผสมกับแป้งแล้วเขาลงลุ้มนี่แล้วยูนี่หม้อทองนี่จะเป็นน้ํเย็นตัวนี้เนาะเออเพื่อเพื่ออา้ฮอรนั่นมากแล้วมันถือความดินมันจะญาติลงมาเชิญยูนเนอร์มันจะมีจุยมันก็าติลงไปเลงเลงลงไปเสื้อท้อฮะอันตัวนี้นี่เวลามันอุ่นๆแล้วเขาจะเป้นน้ำ นี่คือการต้มเหล้าแบบบูฮานที่ว่าพี่น้องเผามมกองอายุบ้านตลิงนี่ก็ต้มต้มกระไข่ตามประเภทนี่ตามอ่าค้านิยมของบ้านเขาเองนะ<ม>เพราะว่าเขาเจ้ากับไม่ได้ไปซื้อเหล้ามาจาก,กตลาดมาจากเมืองก็ต้มเองกระไข่เ,เห็ดเองแป้งมันนี่เห็ดเองบ่เฮ็ดเองเ็ดเอง,งมาเลยผสมแป้งเองเลยถือว่าเหล้านี่ปุ๊ก ขัดแก้วหนึ่งห้าสิบพันถือว่าปุ๊กสุดยอดขัดใช่หนึ่งห้าสิบพันหนึ่งแก้วอยู่โอ้แก้วเบรนี่เนาะอันนี้นี่กระบังไม้อะเรียะอะเรียะในบ้านเฮาเอิ้นไหมพังมันจะหยัดไหลลงมานี่ก็ะุดคุมพาะขันชืู้จะเวียดกเวียดเอ๊ะเฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ดเองเฮ็ดเองเนาะ ระบบฟื้นการควบคุมไฟนี่ก็ถือว่าสําัญนะคันเตีเวียดใจชุดเล่าถ้ามาเฮาเอาฟื้นเนืไปเชื่ออนี่ก็กถือว่าไฟนี่แห้งโพดมันจะเป็นคิวอ่าเขาเอิญว่าคิว,เล,ควเ,เล่าคิวไฟไหมเกิดเกิดเกิดเล่าคิวไฟไหมฉะนั้นระบบฟื้นการดังไฟนี่สําพัญที่สุดในการควบคุมไฟนะเขาจะดังเสมอเสมอนี่มันซุดโดนนี้แล้วเขาจะเอาโดนนี้เข้าไปนี่ไง กวบควบไฟคือว่าสำคัญสุดฉะนั้นจะเห็นเธอเราที่ว่าเซฟนี่ก็คือว่าขึ้นกับความชำนิชำนาญขึ้นกับจินตนาการของผู้ต้มตามองว่าผู้มีผักเพชรเด็กเป็นนัวผู้สาวนี่ผู้สาวว่ะปกินข้าวอยู่พุ่นเลยกินข้าวอยู่พุ่นเลยไปกับใครไปกับมูไปกับมูตะคนเิลเลอร์เฮอร์นี่เลเลอร์บัตหกคนหกคนดิหัวเราะหัวเราะละปกินข้าปกิจเข้าย้วยเลยเพรานั้นปกินข้าวอยู่ห้วยเลยเนาะก็ข้ามก็ข้ามไปได้กินป่าโบข้ามที่อาบน้ำพุ่นเลย ข้ามจังมากห้วยตัวได้สิไปหมห้อยอยู่ตรงหน้านี่ไกลไก่อ๋อขีดไปไกลไกสิไปนั่มเสร็จแล้วมีมีผู้บ่าวไปนั่มบ่มีบ่มีบ่มีผู้บ่าวไปพร้อมหลายคนบอสามคนสามสอคนผู้บ่าวสามผู้หญิงสามผู้บ่าวสามผู้หญิงสามโอ้พอดีคู่เดียวสนโอ้แม่นบ่แล้วซาดเน่าไม่ได้ไปนั่มแล้วไม่ได้มีผู้บ่าวเล่นบอโออ

อ่อนหลายอยู่เนาะจักบ่อนน้ำอยู่บ้านในสีบ่อนเดิน่เลยสองสองบ่อนโอ้คือกันนี้เออคือกันนี้เนาะเป็นน้ำประดานโยกแบบนี้ไข่แต่ว่าน้ำมันอ่อนหลายเวลาเขาโยกโยกก็ค่อยน้ำก็อ่ออยู่บ้านตลิ่งนี่จะมีอยู่สองสองบ่อนนะที่เขาเจ้ามาเจาะน้ำประดานให้ชาวบ้านได้ส้มสาย นะจากโครงการน้ำมาดานชุ่มซนบ้านตลิ่งเมืองนองแขวงสวรนไพรคนละปลายตามปลายนะทุกคนขึ้นเห็นข้าวยังน้อยตอดคอยอยู่บ้านกะใสยโยกแบบนี้แหละห้าบมือนะแต่เทินแต่เทินห้นหามมือเขตนี้มันจะเจาะน้ำมาดานเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ลุมนี่มันมีแต่หินด่างขาจางเจาะน้ำแท่งนี่จะเป็นจ,กจักเจาะง่า่เจาะได้นะครับ Dơ đồng á à. đồng hả? Có tê thằng Ô cày Ờ hạp Nhi mơ nó Khu mơ khu mơ ấy Cô ngay lời nó Ừ, ừ. Đó ơi, tại <laughs> ตาต้านเนาะตาต้านเลยเออสารตั้มในเล้อนี่เห็ดผ้าเออตาอายอตาอายออ๋อเห็ดผ้าห่มนี่อืมสีขาวจะเป็นแพ่ขาวแล้วเขาเจ้าจะไปยิบต่อกันเป็นทรงพื้นยิบต่อเป็นทรงพื้นแล้วเพชรเขาห่มอืเห็ดเน่เห็ดผ้าห่มนะอ๋อเห็ดซื่ออ๋อ ไปย้อมดำนี่บอกหรือเฮ็ดขาวเนี่ยนี่เลยดำนั่นนั่นตาในในต้อกรอกกรอกในในอ๋อเฮ็ดแพรโอเคแต่งงานก่อนเกียมสิเต่งงานลูกสาวลูกสาวบลูกชายลูกเออลูกเออลูกเออลูกก่อนแม็กแซมก่อนไม่ใช่ก่อนแม็กแซมลูกสาวเออมาแหละดุนแล้วก็ดุนเรรยาวมายาวอัลตราออนตา อ๋อไปซอยมู่<อ>มู่มู่ของลูกสาวสิเอาโพ่<อ>ละลัเห็ดเชื้อนี่<อ>ตัมเชื้อนี่ไปซอยเพิ่อนอ๋อตานอนยาวอ๋อตานอนยาวย<อ>าวออเวียอ๋อยาเวเบิ่งกันเชมคือต้น,บนเบิ่งกันกเซมเหมือนกันเล่าอ๋อมู่ของเจ้าในมีลูกเป็นผู้สาวสีเอาโผ่อ๋อ,อแล้วมู่มู่มู่มแม่ละมาให้เจ้าตา ตั้มตั้มแพ่เฮอะแล้วเสียไปเฮ็ดเสื้อให้ลูกสาวสิมือเฮิร์นผู๋อ่อช่วยก็ยากอืมเกิดดงดดงอันนี้ก็เป็นประเพณีอีกนึงที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่ามังกรเนื่องจากว่าวิลาที่ขาเจ้าจะลงเฮิร์นแต่งงานลงเฮิร์นมืออยู่เฮิร์นผูนี่ในมือแห่ขบวนแห่เพื่อนขาเจ้าจะได้นงเสื้อขาวและเสื้อขาวนี่จะเป็นอ่าเป็นแพ่ผ้าเพ่ที่ว่าตั้มเองเฮ็ดเองด้ตาเจ้าอะไร อืมจอะตื่นเลยอ๋อเฮ็ดตีมเฮ็ดเฮ็ดลายแบบนี้เออเป็นเซื้อโอ้อยังไปผสมเป็นลายสีอีกอืมเป็นเครื่องแต่งกายแบบเอกลักษณ์ของเทามังกรที่ว่าเมื่อเฮือนผูนะน่าเสียดายค่อยมามีนี่เวลามาซึกษารที่ข้อประเพณีที่ว่าเอาไว้ เมื่อเริ่มมีโอกาสได้พบพ้อแห่ขบวนเจ้าสาวมือเฮือนผู๋เดี่ยเขาจะเขาจะมาศึกษาอันที่ข้อประเพณีของพ่อม่ของเธอพี่น้องนะฮาได้รับชมอยู่ทางบ้านอีกทีนึงอันนี้เป็นเพลงขั้นตอนที่ว่าตั้มเทเฮ็ดเสริมนะเออเจ้าสาวมือเฮือนผู๋เ้อะขอบเจอเด้อแม่เด้อมาแต่เลยล่ะชูวแต่ละมาแต่มาแต่ผูพูแต่น่าไหนแต่โดยฮุนโอ้ไม่ยัางอยู่นี่ ันเจตัวไหนคนเจา้าอ๋อเด้อรอเด้อดูดูดดดกับเด้ออ๋อเข้ากับน้ำมาแต่ป้าแต่ินเข้าอยู่ป้าเลยบ้านนี้เป็นบ้านที่ว่าเง,งียบดีมีมีเสียงดนตรีเนาะ <c oughs> มีเสียงเพลงเป็นบ้านที่วัฒธรรมชาติอยู่แบบดังเดิมทุกคนเอ้ยตับเข่ายำแรง <c oughs> อี่ อันไฟฟ้านี่มีแล้วส้มสายเกษตไฟฟ้าแต่ว่าถ้าว่าห้าสี่ไปตลอดห้าก็ไปไปสีน้ำมูนเนาะเือนห้ามีมีไฟมีมีมมมมมมมหกสีข้าไปสีน้ำมูก็ได้จ้างได้จ้างหลักเฮ็ดเธอมันสิ้นเปลืองในงบประมาณอ่าใ,ใช้เงินไปฉะนั้นเพื่อประหยัดในการใช้จ่ายอยู่ในโครบคัวเขาเจ้าก็ต้องในต่ำเอานะทุกทุกมือเขาเจ้าต้องในต่ำเพื่อประหยัดรายจ่าย ถ้าว่าเอาไปฉี่ตลอดก็ต้องในจางตลอดกับเห็ดเทองเงินเ้อกับเมิดน้ำเนาะประหยัดเนาะประหยัดรายจ่ายเ้าไปฉี่กันเป่านึงเท่าไรเขาเอาเป่านึงอชิพันอ๋อกับเมิดหลายเติมเนาะชิพันเนาะตั้มเอา<ำ>อเพื่อประหยัดเงินกันมีลูกสาวลูกสาวตาั้มมันบอกรึมีเออกันมีลูกเพ้อกับลูกเพ้อต่้ม ขันเบิ่งก้อนก็มันจะก้อนก็มันเนอะกรอกน้อเอออะก้อนก็มันเชียวกรอกเบิ่มอ๋อมีน้ำมีมัไหม้โอ้โเสียชีจากปีแล้วคิดสองปีแล้วอ๋อิดสปีแล้วปูเป็นชี ยูเฮ oh. ิ whales, ่นน้ำเพิ nah ่นน้ำลุทอดขั้นตอนซ้อมซ้อมนี่ทางสะมันจะใหญ่นะจะใหญ่เวลาเขาต่ำนี่ทางเลียนๆทางทึ่งนี่จะเขาเอื้อมมาต่ำอันนี้ขั้นตอนซ้อมต่ำเข้าแบบโบฮ่านทุกคนที่ว่าหาเบิง์ดเนี่ยไอประมาณน่ะมีหัวว่าปีเลย ถ้าว่าความจเจริญท่ามากกว่านี้จะการตเข้าวนี่ก็เดิการตข้าแบบูบ้านนี่ก็น่าจะสูญหายไปปัจจุบันนี้ก็ยังมีการตเข้าแบบบบรานอนู่ก็เป็นเป็นบรรยากาศแง้มแรงๆแต่เวนเคยจะมืดแล้วล่ะทุกคนเลย หลังจากกันเซจภารกิจสำเร็จเร็จชิ้นภารกิจที่ว่าพวกเฮามาเอาสั่งซีมามอบมามุ่งเฮิอนั้นเพิ่นของแม่เพิ่นกับนา่งน้อยนั้นนาง่งอนางนั้นเฮากับผ่าตุกคนยังเลาะบ้านแด้นะเธอทุกคนได้สมเบิ่งบรรยากาศนยามแรกบ้านนี้เต็มไปด้วยวิวที่ว่าเต็นผู้ผาป้าไม้อุดมสมบูรณ์นี่เต็นป้าไม้ที่ว่าอุดมผู้อ้อมหอบเลยมุม360องศาทุกคน ถ้าว่าเขามายามหน้าเขาย่ามหน้าฝนที่เขาเจ้าเฮ็ดหน้านี่จะเต็มไปด้วยป่าเขาที่เขียวสดงดงามกับโบกกับหมู่บ้านอยู่ในตั้งอยู่ในกลางผู้ผาตั้งอยู่ในกลางผู้อ้อมหอบเลยทุกคนเนอ่ะหมุนรอบๆป่ปทุกคนได้เบิบงถ้าว่าพวกเริ่มมีเคยนมากในกะนิวจักมาทางมือได้บ่ป่า,ปาบ่โมได <laughs> ห้ช็อกตูน้องผู้หญิงกับซ้อน xôn phá, ủa, vợ chồng xôn thì này đấy. Swi còn chỉ mỉm khát nho nhau. đai bỏ, nang, bơi, chè, à nhé ba nhắn ô hả cô chị đẹp họ có son đây mình mang tới lượt tổ chu tới lại chu tao gặp ตุดต่อครับเสื้อกลับหนูจะข้นไปชินาปะ่ะสามคนสามคนในแล็บปะอืมเฮ้ยโอ้ปนินเสี่ยโตอย่างเนียวนะอาก้าบอปโคปนินสองตัวก็หอยนี่ใน <laughs> น้อยผู้น้อยน้อยเอาเลยได้ เ <S an> วลาค่ะคอยค้ำลูกแรงมันสิมืดแหละคอยกระบ,บ่ตุกเ네นีย่ยก็สิได้เดินทางกลับเมือเนะม,มืองน่องนะมื้อนี้สิเมือนอนพุน่นแต่ว่าเวลาตอนนี้หกโมงแล,ล้วล่ะเมือ่อพรุ่งกับประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงหรือแปดโมงแปดโมงนะหรือว่าย,ายาี่สิบนนี้กับอะไเพื่อจะหอดพุน่นได้เลยค้ำไเลิกระยามันเผากับคอยคอยไปคอยมาถามกระยะเด้นะมาเฮ้ยทุกคนได้เบิงึงการดำรงชีวิตของพี่น้องเผ่าชนเผ่าเฮาแต่ละชนเผ่าอยู่ตามผู้ตามผ่าตามบ้า,านเนาะข้อหน้านะ เขาเจ้าก็มีชีวิตแบบนั้งเดินทุกคนใช้ชีวิตหาก,กินตามธรมรมชาตินะตื่นริสเอมากกับหันหน้าสูป้าสุดดงยามแรงมากกับลงลงน้ำลงหนองหาซ่อนปู่ซ่อนป่าเพื่อหายู่หากินสูข้าวโคกินในแต่ละมือแต่ละมือนะอันนี้คือการเอาชีวิตรอดอยู่ในสังคมบ้านนอกนะอยู่ในุบ้านผู้ดอยกน้อยน้อยคนที่ว่าที่จะข้ามมาเบิง้ง ก็น้อยคนที่ว่าจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะถ้าว่าฉะนั้นคก็เลยตัดสินใจมากมาเวได้มาเอาสังกษีมาส่งเธอครอบครัวแมนนั่งนั่งอานั่งนะก็เลยเอาไว้ยังอีซีมีโอกาสนึงที่ด้มาอีกถึหนึ่งนะเพราะว่าพวกละเพื่อลูกเขยเราเฮ็ดเธอแล้วเขาจังมาอัปเดตใหม่นะอันนี้เนี่ยจะเป็นนะส่วนพักของพอบ้านืเพื่อนมื้อนี้พอบ้านเพื่อนมียู่เพื่อาพอบ้านเพื่อนเอารูกสาวไปห้องหมออยู่ สวร์นะก็เลยเลยอจนี่ให้บ้านนี่คือโซนเพิ้นโซนพิ่นปุ๊พักแบบธรรมชาสตร์เลยพักที่ว่าเอาฝุ้นขี้เป็ดขี้ไก่ขี้แบะขี้ง่อยควายมาเสื้อคือพักปอดสารพิษทุกคนเลยกินแล้วหายห่วงยันมีต้องห่วงมาเชื้อผูยเสื้อพุโบมีสารที่ีนะเปิดปุ๊มาคิดได้ลรวก็มาปักกาศดซ่อมปักกาศดดอกปุ๊ไว้กิ่นเพราะได้เมื่อเลิกไปหากินไม่ได้เราก็เอาหุ่นไปลุกไปจำแก้วนะแบบอาหารบ้าน ชิ้นค้าตามฤดูกาลนะจากย้ายติดกลางคืนกู้ไว้บนกลางคืนเนี่ยไว้เนาะมีคนมาหับซื้ออยู่บ้านเลยบอโลจะพันกอซื้อสิโอห้าหกพันฝ่ายสบายดีโอสบายดีสาวแทนเด้กลับมาหาเพื่อนดีท่านผู้ชมเนาะสัมภาษณ์ไปแล้ววังเวนนี่แต่ว่ายังติดใจยังคล่องใจกับไหมเนาะ อีกายนี่ยังไปส้นปูส้นปลาอยู่ข้างหลังนล้พ่อได้นะพ่อเนาะพ่อทยพ่อเท่าได้เห็นไหมใบดีมันชวนได้พ่อเท่าเด้อไม่หายตี้ลบลูกสาวหนิไม่หายเนาะบม่หายเนาะดูลูกสาวดูมันเนาะสองคนในลูกสาวหรอกสาวเทนกับกับสาวนั่ก็สาวเวลสาวเวลเวลบอกเวลบของเวลนางเวลเนี่ยบออันนี้นางเทนบอเป็นแฟนได้ปะ เราว่าไม่ท่านมีผู้มาจีบเพราะว่าผู้บ่าวผู้บ่าวมีเงินน้ำมันรถซื้อมาจีบือเงินมีมีเงินซื้อน้ำมันรถมาลมเล่ามันไก่มันไก่ไปเลยมีท่านมีท่านมีผู้มาล่มสาวเทินปิกานี่มากยังเห็นเพื่อนซนอนปลา่อนยังครับแม่เพื่อนอยู่ได้ติกายนี่ได้ยังเป็นเล็กน้อยมากปีนี้เป็นสาวแล้วมากปีนี้สาวบ้านป่าอะไรท่านผู้ชมเนาะ ติดยนะูพูยูพาบุมีไปซ่อนเข็ดไปซ่อนป้าบ่ลเตะละมือแต่บ่ได้เอาเขียนซ่อนป้าบ่ตัวเสี่ยโอ้เพื่อนเพื่อนยังอ่าอยู่อ่ายังเพื่อนอ่าพีการนี่ก็ไล่เยูนี่หลายไล่คุบพีการนี่กันปีนี้ปีนี้ไม่ได้คุบแล้วปีนี้ไม่ได้คุบแล้วสามพันป่าแท้ๆเลยอันยูสิบห้าปีนะห้าปีป่ะโอ้ห้สิบห้าปีเนาะยังอีสามปี เป็นเป็นผู้สาวเต็มแล้วยังอีกสปีโอ้คิดว่าคิดว่าเซียผัวแล้วสะดอกโอ้ยอกักละทางครมเสินนเอาบตนี่เออเอคนมาเลยเอาเอาปเอาปเยอาลาเาอเอาเลยเอาาาเลเอาผู้เลอาเาไเเอายเอไ้เยเยอยไล้อออลเลย บ่เบียบก็เกรงใจบ่เท่าเลยนี่ข้างหลังข้เท้าบ้เท้าฟังเงี้ยแล้วบ่เท้าบ้เท้าบะถือข้เท้าบะถือพาโตจะบ่ตายรถบ้เท้าอะขึ้นในใจบ้าคือเมื่อคืนตอนกูไปล่มแม่มันไม่ไหมแท้วะที่เปนนี้ยอกเด็กข้อเท้าได้มีลูกสาวสองคนบันนั้นไล่ไล่หลังกันเลยเนาะลูกสาวสองคนเนาะลูกสาวคนนี้งามนะบังพ่อบังแม่ลื้นกันเด็กปีเผยกับผู้น้องนี่ตีปลาย โอ้แสดงว่าผู้นั้นก่าสิบสี่ปีายเนาะสี่ปีประมาณสิบสามปีไปสิบสามปีไปคู่รักที่พาปีเด้ฮะมาอยู่ลายไม่ให้เดทำซิมืดสบายอย่าเบื่อกันเด้อสาวบ้าวปลาสาวแทนสาวแทนมะขอเป็นแฟนในบวงในมาเจออีกแล้วนี่นะสาวไปเอาแขนนี่ได้หได้หลายเลยเปล่าแขนนี่มามือหน้าจะชิมาสัมภาษณ์ดีเด้อมาอยามีเด้อห้าไปเก้อันนั้นได้อยูบอได้อยู่บอมาเทนหน้าะตูหอกไปหาปลา ไปหาซ่อนไปซ่อนปลาได้เนาะได้เนาะพาไปบ่ไปกินปลาเอาไปลาจีนย่อยเลยกินห้วยเลยไปซ่อนนกันเลยเนาะไปกินข้าวปลาเนาะไห้ปลาไปเด้อฮะได้ได้เนาะเอาหาปลาแล้วปลาเลยเนาะมาสมาชิกโอ้เอาหมูปินเนาะตรังตรังปลายเลี้ยวตักนายรูเลยอกสุนทรวกวอได้ยุดชุดเล็กชุดน้อยนะภาษา มากงอ่ัเด้อเบอร์เด้อบ๊ายบายบบ๊ายพอใจเดียวเนอขอบเจอเด้อพ่อเท้าเด้อเลยเมื่อกานเขาเลยนแม่เท้าปุณิบ้อแม่เออแม่เท้าพุ่ไปแม่เท้าไปแล้วนด้หน้าไป็นจ้ามันหนักจาบซุ่มเฮาสำเร็จภารกิจอ่าผาทุกคนยางเราบ้านแล้วเฮาสิกลับมากับวอร์ิเมอร์ก่อนจะไม่ได้เพราะว่าอ่ายังเลยเพราบ้านเพิ่นไปอยู่ยังเลอแต่แม่บ้านแม่บ้านเพิ่นเอิ้นเพื่นมากินข้าวกินน้ำก่อนถังมื่อถ้าว่าเฮามีกินกะคือว่า มันคัดน้าจิ้นน้าเจร์แบบความฮักความแพงคือเขามีฮักแพงนะฉะนั้นเขาต้องได้กินคำหนึ่งสองคำของเขาต้องเล้อาหารที่เปิดน้ามากที่นี่เป็นไรนี่ก็จะเป็นแก้วแบบบานๆอันนี้จะเป็นส้มมะกุ้งทุกคนส้มมะกุ้งอันนี้จะเป็นอ่าหนนปลาซิวนะปลาซิวแบบบานๆเขาเลยนี่ธรรมชาติล้วนๆบดหดเลยเนคำสองคำแลยกลิ่นจืดอันนั้นอิ่มนะจังซี่แล้วกันไปเวไปเพลินก็ตามไปบ้านจนเขาไม่รู้ที่ว่า อยู่เขตนอกๆอยู่เขตชนบทนะถ้าวเขารเริ่มนีได้มาก,กอัคือทุกคนได้เห็นในคลิปจิมข้าอย่างนะความฮักความเพลินมื่ฮันลสเคยรองฟ้าของตอนอ่าซัมส,สุพเนี่แหละ,พะเพิ่นเอาเฮอเลยน้ำใจค่อยไปหลายๆบ่อนนะไปหลายๆบ่อนนี่เคือเห็ดหลายๆบ้านหลายเมืองถ้าว่าเขาจเจ้ามีเรื่องข้าก็ตามถ้าวาเห็นมากเขาต้องเอิญสู้เปิดถึงเขา้าท้าวาจนจะด้วยจนจะด้วยนะจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้มันบ่งบอกถึงวัฒนธรรมของเขาบรูเขานี่คือว่าน้ำใจเขานี่หลายนะมีเห่อชุม่มครับแค่ฮับคน้นพื้นไปแล้วก็เล่าย่าปลาแป้งตาประเพณีของเขาเจ้านะเอ๋อก่อนเนี้ยก,กินข้าวกันทุกคนข้าวเล็วทุกช่างไปเดินทางกรับกับประตูนะ